สวัสดีครับพวกผม Bank sal มาปาดานะครับ วันนี้เราจะทำข้อสอบผู้ช่วยวิชาคณิตศาสตร์เมทริกซ์ข้อที่ 4 กันนะครับ ข้อนี้ถือว่าง่ายที่สุดใน 4 ข้อที่สอบในปีนี้มาแล้วนะครับ โดยข้อที่ 3 กำหนดให้เมทริกซ์ A แล้วเงื่อนไขที่จะหา inverse ของเมทริกซ์ A ได้ก็คือเรามาดูสมบัติของการหา inverse ของเมทริกซ์กันก่อนนะครับ ก็คือสำหรับเมทริกซ์ที่ det ไม่เท่ากับ 0 จะมี inverse ของเมทริกซ์ที่ทำให้เมทริกซ์ A คูณกับ inverse ของเมทริกซ์ A เท่ากับจำนวนนับสักตัวหนึ่งอันนี้คือคุณสมบัติของการที่จะมี inverse ของเมทริกซ์ได้ เงื่อนไขง่ายๆก็คือเมทริกซ์ต้องไม่เท่าเมทริกซ์ต้องมี det ไม่เท่ากับ0เงื่อนไขคือ det ไม่เท่ากับ0ก็คือA คูณ D ลบกับ C คูณ B ต้องไม่เท่ากับ0แล้วเราก็หาข้อข้อหนึ่งที่ตรงกับข้อนี้ก็คือข้อขอไข่ของปีนี้นะครับ ข้อที่ 3 เป็นอันเสร็จสิ้นข้อที่ง่ายที่สุดขอขอบคุณครับที่เข้ามารับฟังและรับชมจนจบ